สวัสดีครับ อันนี้ก็คือบักเขือเทศเนาะครับกำลังเป็นหมากครับ แต่ว่ามื้อนี้เราจะพาพี่น้องเรามาเบิ่งการเก็บพันธุ์บักถั่วเนาะครับ อันนี้ก็คือหน่วยบักถั่วที่เราเก็บไว้สำหรับที่จะเอาเป็นพันธุ์เนาะครับถ้าสังเกตว่าเราจะเก็บเอาแต่หมากต้นๆมันที่ใหญ่ๆยาวๆนะครับ เอาถิ่มไว้โดยที่เราบ่ไอ้เก็บไปกินหรือไปขายเนาะครับ เราก็จะปล่อยไว้จนว่าฝักมันจะแก่เต็มที่เนาะครับเราจึงค่อยเด็ดไปไอ้เก็บไว้อีกทอดหนึ่งเนาะครับ เอาไปเก็บไว้แล้วก็ไปเฮ็ดผึ่งให้มันแห้งเนาะครับ แล้วเราจั่งค่อยเอาเม็ดมันมาเพาะอีกรอบหนึ่งเนาะครับ คือเราจะคัดตั้งแต่หมากที่มันใหญ่ๆยาวๆเนาะครับ คือหมากต้นๆมันนะครับ มันจะเฮ็ดให้ไอ้เวลาเรามาปลูกใหม่มันจะงามครับ งามแล้วก็ดกครับ ก็สำหรับหมากที่เราจะเอาเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับเราก็จะเบิ่งก่อนครับว่าต้นใดหน่วยใดที่มันงามเนาะครับเราก็จะเก็บไว้ต้นละหน่วยสองหน่วยนี่แหละครับ การเก็บหรือการคัดพันธุ์แบบนี้มันก็จำเป็นเด้เนาะครับ เพราะว่าคันเราได้เม็ดหรือฝักที่บ่สมบูรณ์เนาะครับ เวลาเราเอามาเพาะมาปลูกมันก็จะบ่งามครับ สำหรับบักถั่วชุดนี้ก็คือตัวที่ปลูกใหม่เนาะครับ แต่ว่าเราก็จะบ่เก็บหมากต้นมันเนาะครับ หมากต้นงามๆยาวๆเนี่ยเราก็จะเก็บเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ก่อนเนาะครับ ส่วนที่เราเก็บไอ้ไปกินไปขายเราก็จะเก็บหมากข้างบนมันเนาะครับ หน่วยยาวหน่วยใหญ่ที่เราเห็นอยู่นี่คือเราเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์รุ่นต่อๆไปเนาะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องบักถั่วมีแต่หมากใหญ่ๆยาวๆครับเนี่ยครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเรามาเบิ่งบักถั่วที่ปลูกใหม่เนาะครับ แต่ว่าเราบ่เก็บหมากต้นมันเนาะครับ หมากต้นคือเราจะเก็บเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับ หมากใหญ่ๆยาวๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ยาวเป็นเม็ดเลยเด้ครับ บางหมากนะครับ เห็นบ่ครับนี่งามๆก็พาพี่พาน้องเรามาเบิ่งสักพักเนาะครับ ว่ามันงามๆแบบนี้ล่ะครับบักถั่วที่เราเก็บเอาไว้เฮ็ดแนวมันเนาะครับเราจะบ่เก็บหมากต้นมันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเอ้ย